สบายดีพี่น้องสบายดีตอนนี้ก็อยู่กับข่อยคือเก่าโอลิ Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีประเด็นใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้นี่ พี่น้องอาจจะจำได้เนาะเฮือนลุงข่อยลุงเดียงที่นี่นะเฮือนหลังน้อยนี่นะ ก็คือคืนมื้อวันก่อนพี่น้องเมื่อคืนนี่แหละ ก็ ถึกโจรขึ้นบ้านเออนั่นแหละถึกโจรขึ้นบ้านก็ เดี๋ยวสิขึ้นไปสำรวจว่าอีหยังอีหยังกะมื้อนั้นก็ ลุงเดียงนั่น เราเข้าไปนอนบ้านก็เลยบ่ได้นอนอยู่นี่เข้าไปนอนนำลูกเรา ก็เลยอัน ตื่นมาบัดนี้ตื่นมาเรา ขับรถมาเบิ่งขับรถมาเบิ่งเราสิมาจอบเฮือนเรานี่แหละกะ มีโจรขึ้นบ้าน โจรนั่นก็ จักเป็นอะไรได้พี่น้องเอ้ยเอา สิ่งที่เอาไปได้ก็คือ ถงถงพาย แล้วซื้อห้าสิบพันแล้วก็บรรพับ บรรพับก็หลายเติบไปแล้วมูลค่าก็เป็นแสนสองสองแสนพุ่นละแล้วก็หม้อต้มน้ำหม้อต้มน้ำข่อยอันซื้อมานะมันเป็นสแตนเลสนะหม้อนั่นแหละ ข่อยซื้อมาห้าสิบพันนั่นน่ะเล็กสแตนเลสอันนั้นเลื่อมๆนั่นแหละเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเห็นบ่ลุง
ไม่เห็นเหรอ
อ่า นี่แหละลุงลุงเพิ่นนั่นตรวจหาเครื่องอยู่ไปขึ้นไปเบิ่งสำรวจว่า เฮือนบน
เออ เออแค่นั้นเหรอ
อ๋อนี่พี่น้องนี่ เพื่อนกับเพื่อนโอ้มันยุ่งหนวดนี่หรือว่าหยัง
ไม่ยุ่ง
โอ้เพื่อนเฮ็ดข่าวกวางนั่นนี่เนาะ
อืม
นี่พี่น้องเฮือนหลังนี้เลย
ไม่ยุ่ง
ที่โดนปล้นเฮือนหลังนี้แหละ
เพื่อนน้อยๆอยู่กับป่นบ่
อืม
แล้วเขาไปล็อกไว้บ่ได้นำมา
เข้าไปล็อกแล้วเข้าทางไหน ลุง เจ้าล็อกหรอวะ อ้าวแล้วล็อกแล้วเจ้าล็อกหรอวะนี่ คือใครบ่ได้
ดึงแล้วกล่องมันซีซีอันนี้เลย
ดึงแห้งๆหน่อยนิดนึงวะ
เจ้าจะหงายหลังนะ
หืม
เจ้าจะหงายหลัง โอ้ย เกือบตก
เกือบตก
โอ้พยาขึ้นทางนี้ทีแด้
มันต้องไปไว้บนไม้มันต้องไปไว้มันนี่เขาต้องไปเรื่อย มองเรื่อยเขากินเนี้ยแป๊บ
นี่พี่น้องเฮือนหลังนี้แหละโดนปุ้นนะ
เพื่อนทางนี้หล่นปุ่น
กาบได้มีอีช่างหลายหม้อนี่ที่ไว้แถวนี้เนาะลุง
เออเฮ็ดโต
หม้อนี่หม้อต้มน้ำน่ะที่ไว้แถวนี้
ถุงอะไร ถุงผ้าอยู่เจ๊มันเจ็บนะ
อืม พี่
นี่
ถุงพายนี่อยู่แถวนี้
เจ็บอีห่า
เก็บไว้แถวนี้ แต่ว่าโจรนะมันจะขึ้นมายามกลางคืนประมาณตีสาม ตามเบาะแสที่ได้กล่าวมาแจ้งอยู่บ่เคย
อืม
ประมาณตีสามนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอย่างหนึ่งมันบ่เอาคือบินค่าไฟบ่เอา มันบ่มีประโยชน์ดิ เบิ่งเดียวสิลงไปถาม ถามลุงว่า ถามลุงว่าอันมีอย่างแน่เสียกับมูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเฮือนนะครับ สภาพเพื่อนเพราะว่าเขา
โจรนี่ขึ้นทางนี้เนาะ
เขาปิดประตูไว้แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นทางนี้นี่ ทางนี้มันก็ขึ้นได้คือกัน
อืม
เพราะว่ามันเป็นป้อง แต่ว่ามันบ่เสียบ่มันบ่เอาอย่างหนึ่งพี่น้อง เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สาม มันของแท้นะ เอ็ม พี สาม
ปุ่นเอาเลี้ยงน้าไปเลยจะบ่ไปน้ำดา
ไปไปตามไปเบิ่ง เฮ้ย มามามาเดี๋ยวสิตามไปเบิ่งว่า เพราะว่าเขามีเบาะแสนะตอนนี้นะไป
มีเบาะแสมีคน
มีเบาะแสว่าคนคนแจ้งมาว่า สงสัยนะสงสัยบุคคลหนึ่งเดี๋ยวที่ไป หาเบิ่ง
สงสัยว่ามีคนผู้หนึ่งนะเนาะ ที่ แบบว่าคนนี่ก็บ่เต็มร้อยบ่า
บ่แม่น
บ่เห็น อืม
ลุงค่อยนี่บ่แม่นว่าที่ไปค้นบ้านโดยพลการลุงค่อยนี่เป็นปกสบ้านพี่น้องเป็นปกสบ้านอยู่แล้วแปลว่าเป็นผู้รักษาความสงบอยู่แล้วนะพี่น้อง แบบว่า โจรขึ้นบ้านแปลว่าเราสงสัยไปแล้วก็ไปสอบถามเบิ่งแล้วก็พากันไปค้นเบิ่ง ค้นเหมือนแบบ สงสัยนะโดนสงสัยไปขึ้นมา แล้วก็ต้องย่างไปบ่ฮะ เดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่นว่ามันยังเสียแน่ รุ่นระทึกแฮงเนาะ มีหม้อต้มน้ำนะกับถุงถุงพาย
ของพี่น้อง จะมันอยู่เพื่อนก็บ่จักเนาะ
เอออยู่เพื่อนไปถ่ายเอา ลุงเดียงคอยเป็นปกสบ้านเลยพี่น้อง ก็เลยไปสามารถไปสอบถามได้ว่าซั่นซะ บ้านคุ้มครองบ้านเมืองคุ้มครองเมือง
บ้านเป็นจั่งใดเราก็ต้องเบิ่งแหล้วเนาะ
คัน เออ
เดี๋ยวเห็น
เดี๋ยวจะไป
ยังเขียดแท้นี่คือสิมีอยู่
สังเกต
ยันเอาไปเครื่องนี่นี่เหือนบ่
เดี๋ยวจอดรถไว้ก่อน อ้าว
อืม
หัวใจวะ
อืม
ตอนนี้เขากับมาใกล้ฮอดเฮือนเป้าหมายไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกาอยู่ใกล้ๆเองไป ไปล็อกคอรถกัน ขนาดหม้อต้มน้ำเขายังเอาเลย ฉันเห็นแล้วบอกเด้อลุง ลุงข่อยเราสิเป็นปกชบ้านพี่น้อง เรารักษาความสงบ
อืม
บ่ส่งเนาะ
เห็นบ่ มันจะเอาไปใส่เนาะ ย่อยวัดมึงถามมึงเลยบ่ย่อยวัดย่อยวัดถามมึงเลยบ่แล้วมันเอาไปวัดไปยังบ่จัก้
โอ บ่แม่นว่าคนบ้านโดยพลการหรือหยังเด้อพี่น้อง คือบุคคลคนนี้ก็คือมักขึ้นเฮือนคนอื่น แบบว่าเพิ่นเป็นคนแบบบ่เต็มนะ
คนบ้าว่าไงของเราเป็นบ้า
เออเว้าง่ายๆเพิ่นเป็นบ้า แบบไปใช้กระจาตีหมู่เลยหั้นนะแล้วก็มื้อคืนนี้ลักกินของลุงเพิ่นน่ะเนาะลุงคำเนาะ
มันไปโยนตกน้ำกูจักหน่อยเออกินอ้อย
ลุง ลุงอึ่งลักกินอ้อยเจ้าบ่
เออไปญาติพี่ญาติกินอ้อยเด็กหน่อย <laughs>
ฮะมื้อคืนนี้ว่าไปลักกินอ้อยลูกเรา
อืม
ญาติกินเลยแล้ว
อยากกินเลือดแล้วนะบ่ได้สนกับเจ้า
แบบนั้นนะพี่น้องก็เลยสงสัยแน่เพราะว่ามื้อมื้อคืนมื้อเกิดเหตุกับลุงเพิ่นก็
อืม
เห็นอันผู้เกี่ยวนั้นออกจากอันเฮือนไปตอนกลางคืนออกจากเฮือนลุงข่อยนะเนาะ
ยาเขาไปไหนไปถิ่มบ่อย่าไปถิ่มไปยังไปบ่
ก็เลยสงสัยก็เลยมาค้น
มันเกิดนะเป่าไม้ก็มันขึ้นเหือนเนี่ย
เราขึ้นเฮือนกลางคืนบ่ลุง
ก็คือ
เห็น
มันข่อยเมื่อแต่ผีมันก็เลิกเถื่อแล้วก็มาดีน้ำเราเด้
เห็นเห็นแล้วลงจากเฮือน
เออออกจากหันไปดีเออไปดีอยู่สาหันเห็นพวกข่อยก็แลบดีอยู่ทางสาฮะ
ลุงข่อยนั้นเนาะ ก็เลยสงสัยพี่น้องย้อนเพิ่น
อืมไปกับที่ ที่เจ้าของเฮือนมาเลี้ยงเลี้ยงเออมันหยาดนั่นซะมาเดี๋ยวข่อยย่างกายเขาเลยสมาธิข้อสมาธิข้อ มันก็สมาธิข้อคือใส่คือนี่ป่านนี้ข่อยก็หยาดที่หยาดตีนคนพี่บ่าเนาะคนบ่เต็มร้อยว่าซะเลยเป่าบอกลูกข่อยย่าง
โอ้ป้าป้าเมื่อเมื่อ
ไปขนาดบ่เห็นเห็นก็เดี๋ยวด้วยก็ห้าม
บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเมื่อถามลุงว่าอีหยังเสียบ้างนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยค่อยก็ได้ไปหาเบิ่งตามที่บ้านที่สงสัยแล้วแต่ว่าค่อยขอบอกอีกทีหนึงพี่น้องเอ้ยจักหน่อยว่าไปหาขึ้นเฮือนเขาทั่วทีปบ่แม่นเด้เฮือนหลังนั้นคือแปลว่าบ่มีคนอยู่ว่าซั่นซะบ่มีคนอยู่แต่ว่าผีบ้าไปอยู่หั้นนะก็คือค่อยสงสัยก็สงสัยผีบ้าว่าผีบ้าผู้นี้นั่นเพิ่นมักเว้าบ่ฮู้เรื่องมักไปว่าอยากตีหมู่หมู่ย่างไปไกลลางเทื่อก็ข้อยยังเคยถูกเพิ่นว่าเว้ากับข้อยนะว่าโอ้บักนี่ผีบ้าบักนี่ผีบ้าเว้ากับข้อยนะพี่น้องก็ข้อยเคยให้เงินเพิ่น ห้าพัน กีบดอกข้อยคิดว่าเพิ่นสิเป็นคนดีนะแต่ว่า
ดีใจเพิ่นเป็นบ้าอยู่แต่หึงนะ
อืม บ่เพิ่นเป็นบ้าก็บ้าแบบนึงก็มีแต่ว่าบ้านี่แบบว่าบ้าหาลักของหมู่แบบลักกินของหมู่นะพี่น้องแบบหมู่มีหยังนี่ในตู้เย็นตู้หยังนี่คันเข้าเฮือนได้ก็คือเอาไปปิ้งกินเลยนะแบบซีนแบบหยังก็ได้แบบว่าบ่ได้คอได้หยังแบบว่าบ้าแบบนี้ก็เพิ่นบ่ได้มีญาติพี่น้องดอกอาศัยอยู่ตามวัดตามวาคันว่าสิช่วยเหลือก็ช่วยเหลือบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเบิดเกินเยียวยาคันบ้าแบบบ่เดือดร้อนคนอื่นก็ไผก็อยากช่วยแต่ว่านี่บ้าเดือดร้อนคนอื่นหั้นนะพี่น้องก็จักหน่อยว่าตามนี้ว่าหาคนเฮือนทั่วที่บ่แม่นก็คือมื้อนั้นนั่นลุงเพิ่นเห็นบุคคลนี้น่ะบุคคลผู้เป็นบ้าเนี่ยนะไป อยู่ในที่เกิดเหตุว่าซั่นซะก็เลย
มีดสีแดงๆไป
โอ้ยคนเนี่ยเนี่ยมันแม่งคักมันต้องการก็มีคนสิ
โอ้
ส่วนแล้วก็มีไปก็ร่วงนึงอยู่ให้
ก็
คุณก็บ่เคยเอานะเหมือนกัน
ว่า
จังใดก็
จะว่าเดี๋ยว
มันบ่เคย
มันมัน
เดี๋ยวสรุปรถว่า
เคยจะลักกินนะ
มันยังเสียแน่ก็มีหม้อต้มน้ำบานพับบานพับประตูบ้องเยี่ยมก็ ต้มต้มน้ำก็ห้าสิบพันถุงห้าสิบพันบานพับประมาณแสนรวมแล้วก็ประมาณสามแสน
คนเสียงให้แต่ว่าสิมาเอาจอกเอาจอก
สามแสนกีบประมาณพันบาทพี่น้องมูลค่าที่ของเสียแต่ว่าเงินบ่มีนะ แบบบ่ได้มีเพราะว่าคนบ่ได้อยู่เลยบ่ได้ปาเงินไว้ปาไว้แต่หม้อต้มน้ำเพราะว่า
พวกคนคักได้หรอ
ต้มกาแฟต้มกาแฟเฮ็ดกินก็เลยได้
คน คักโคตร
เสียทำนั้น แต่ก็บ่ฮู้ว่าคนบ้าหรือคนดีเราก็บ่ได้อันว่าพันธงว่าผู้ใดเป็นคนเอาก็คันว่าอยากได้ชำหม้อต้มน้ำก็มาหาข้อยก็ได้โจรนะข้อยซื้อให้ พี่น้องเอ้ยข้อยก็บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้เอาแต่ว่าถ้าเราสงสัยไผเราก็ต้องพิสูจน์เบิ่งถ้าพิสูจน์บ่เห็นแล้วเราก็
แม่นนะ
อย่าก็ เราก็บ่ได้ล่วงละเมิดผู้ใดกระดอกกระเดี้ยนะพี่น้อง จังได๋ก็ข้อยขอฝากให้ทุกคนว่าอย่าเป็นโจรอย่าลักหม้อต้มน้ำกัน หม้อต้มน้ำนี่มื้อนี้ก็คือบ่ได้กินกาแฟเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ฮะ
สร้างง่อยแต่ปอดอยู่
อืมสั่ง เป็นจังได๋รู้สึกจังได๋อัน รู้สึกรู้สึกจังได๋อันของเสียนะ ได้กินกาแฟบ่ได้กินกาแฟบ่
เออ <laughs> เออที่ลายแล้วสร้างจะหาเงินซื้อได้เนาะ
โอ้เราที่ได้แล้วอ่ะทำสิหาเงินซื้อหม้อต้มกาแฟได้พี่น้องเอ้ยกะ
อืมเก็บเงินเก็บข้าวมาสร้างเสร็จวันพับ ว่าไม่ใส่ประตูเฮือนเลยว่าเสียเสา
เอาไปเอาไปไปวะ
โจรลักบันพับแล้ว
เอาเบิดแหน่เบิด นี่ถุงผ้าถุงแพรก็เบิด
เบิดเบิดถุงพายจะซื้อห้าสิบพันผู้เดียวเอาเบิดบ่ฮะ
ถุงผ้าก็ซื้อซื้อมาใหม่ๆหาชิบพัน เสียเอาไปทั้งถุงทั้งมันพับ
โอ้
ซื้อมันพับมากับแสนปลายพุ่น
ซื้อบรรพับไปแสนกว่า รวมแล้วประมาณพันบาทนะเสีย
เออ
รวมมูลค่าประมาณพันบาทนี่แหละก็ถือว่าบ่หลายแต่ก็
ถึงว่านะเสือจะพังอย่าวางใจคนมันเป็นใจตู่
แต่ก็คันว่าลักมันก็เสียใจแหล้วเนาะ
เออ คันคอนี่ที่เอาสิซื้อให้อยู่หม้อต้มน้ำ
ไอ้เสียไว้
พี่น้องเอ้ยจังใดก็
เอาไว้อยู่
โอเคแหละเนาะจังใดก็คลิปนี้ก็อาจสิมีเพียงซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ เดี๋ยวสิสืบต่อไป ว่าไผเอาแต่ก็มันเสียหายบ่หลายก็เลยสืบบ่คักปานใดแล้ว ก็คลิปนี้ก็อาจสิมีเพียงซำนี้แหละฝากกดไลค์กดติดตามให้ข้อยคือเก่าเด้อพี่น้องจังใดก็สบายดี